อดใจไม่ไหว อืม ไก่ย่างแดงไม้ละห้าบาทไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตำสามเกลอนะครับก็จะมีในส่วนของพริกไทยดำเดี๋ยวเราตำพริกไทยดำให้มันแตกก่อน นะครับตามด้วยกระเทียม รากผักชีใส่เข้าไปเลยตำ ต่อไปเราจะมาหมักไก่กันนะครับก็ผสมน้ำหมักก่อนก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับใส่ไปน้ำตาลปี๊บเป็นกรอบเป็นก้อนเนี่ยเราก็ ละลายกับ ซีอิ๊วขาวก่อนนะครับ ค่อยๆบี้ไป มีความแข็งเล็กน้อย พอเราละลายน้ำตาลปี๊บเสร็จแล้วนะครับก็ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเลยน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายมันจะได้ความหวานแหลมนะครับน้ำตาลปี๊บมันจะออกเป็นหวานหวานเค็มๆกลมกล่อมถ้าเราใช้น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวเนี่ยรสชาติยังไม่ถึงนะครับเราต้องการความหวานเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็เลยใส่น้ำตาลทรายเข้าไป ผงปรุงรส สามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยนี่แหละ เอาให้หมดจากนั้นก็ คนให้เข้ากันเลยนะครับคนให้จนน้ำตาลทรายกับผงปรุงรสละลายให้ดีเข้ากันให้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมใส่สีผสมอาหารกันใส่สีผสมอาหารเข้าไปนะครับปริมาณกะกะเอาให้ได้ความสวยงามของสีนะครับสำหรับใครที่กังวลหรือหลีกเลี่ยงการใช้สีผสมอาหารเนี่ยเราก็สามารถใช้อังคักนะครับตอนนี้ซอสของเราก็ออกสีแดงแล้วนะครับโอเคตอนนี้เข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ลงไปคลุกได้เลย ก่อนอื่นเราจะต้องเอาไม้ที่จะมาเสียบแช่น้ำไว้ก่อนอันนี้แช่ทิ้งไว้เลยนะแช่ไว้เลยหลายๆชั่วโมงได้ไม่เป็นไรการนำไม้เสียบลูกชิ้นนะครับมาแช่น้ำเพื่อให้ไม้เนี่ยดูดน้ำเข้าไปเวลาเราปิ้งย่างนะครับไม้เนี่ยก็จะไม่ไหม้นะครับหรือว่าไหม้ยากนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มล้างไก่ก่อนนะครับไก่ที่เราซื้อมานะครับก็จะเป็นเนื้อไก่หั่นแบบนี้ล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาหั่นให้มันชิ้นเล็กลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาใส่กระชอนไว้ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนะครับ เราจะใช้หมดเลยทั้งเนื้อทั้งหนังนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยเก็บให้หมดเสียดายเงินทั้งนั้น โอเค ไก่ที่เราซื้อมานะครับชิ้นมันใหญ่ไปนะครับถ้าเกิดชิ้นใหญ่อย่างนี้ขาดทุนแน่นอน ก็หั่นให้มันชิ้นเล็กลงหน่อยนะครับ ใส่ไก่ลงไป เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าไก่เข้ากับซอสเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นหมักไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อให้ซอสดูดเข้าไปในเนื้อไก่ ตอนนี้ไก่ของเราก็หมักได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปนี่เราจะเอาไก่มาเสียบไม้กัน เริ่มเสียบเลยนะครับ ก่อนที่เราจะจุดเตานะครับ เราจะต้องเอาน้ำมันนะครับ มาเทที่ตะแกรงตะแกรงย่างก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ไก่ย่างของเรานะครับ ติดตะแกรงตัวนี้นี่ทาก่อนก่อนที่จะจุดไฟนะ ก่อนที่จะก่อไฟ ตอนนี้ก็ไก่เราเสียบเรียบร้อย เตาเราก่อก่อฟืนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการปิ้ง เราทำการย่างไก่กันเลยนะครับ เวลาไปตลาดเราก็จะเห็นนะครับ ไก่ย่างแดงๆไม้ละห้าบาทขายนะครับ ไม้เล็กๆนะครับ แดงๆน่ากินนะครับกลิ่นหอม ท้ายคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณต้นทุนของไก่ย่างแดง ห้า บาท อัปเดตปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ ก็วัตถุดิบนะครับของเราจะใช้เป็นเนื้อสะโพกไก่หั่นนะครับจะมีกระเทียมพริกไทยใช้พริกไทยเม็ดรากผักชีนะครับ มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรสนะครับ มีสีผสมอาหารแบบซองนะ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นขนาด แปด นิ้วนะครับ วัตถุดิบทุกตัวผมก็ใส่ค่ายิวไปนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ที่เห็นตัวเลขนี้เป็นตัวเลขประมาณคร่าวๆนะครับ อย่างสมมุติว่าตัวไหนที่มันแบบมีความหนืด มีโอกาสที่มันจะติดที่ถุงเยอะ ผมจะใส่เป็นประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนพวกที่มันร่วนๆ เป็นพวกน้ำตาลหรือซอสที่แบบไม่เหนียวอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะให้เป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเผื่อไว้นิดนึงสำหรับแบบสูญเสียนะครับ แต่ถ้าเกิดไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยผมก็ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็จะมีค่าเผื่ออื่นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเผื่ออื่นจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์นะครับ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับ สูตรนี้นะครับทำได้ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ไม้นะครับ ต้นทุนต่อไม้อยู่ที่ สองบาท ยี่สิบเก้า สตางค์นะครับ มาดูราคาขายกันหน่อย สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สี่บาท ห้าสิบแปด สตางค์ เราก็ขาย ห้า บาทได้นะครับ ก็จะได้กำไรอยู่ที่ สองบาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ก็ไก่ย่างแดง ห้า บาท สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ก็ยังขาย ห้า บาทได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดราคา ไก่เพิ่มขึ้นนะครับเราอาจจะต้องมีการเพิ่มราคาเป็นหกบาทนะครับก็ตามสถานการณ์นะครับก็เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็หลายคนนำไปฝึกทำแล้วก็นำไปเป็นอาชีพเสริมบางคนอาจเป็นอาชีพหลักไปแล้วด้วยนะครับก็ลองนำไปฝึกทำดูครับสูตรนี้ทำง่ายทำอร่อยด้วยนะครับ